สวัสดีค่ะ FC น้องไอซ์สารวัตรทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีข่าวน้องไอซ์มาอัปเดตให้ FC น้องไอซ์ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้น้องไอซ์สารวัตรก็ได้มาทำข่าวรายงานข่าวเช่นเดิมอยู่ที่บริเวณสนามหลวงนอกจากน้องไอซ์แล้ว ก็ยังมีทีมข่าวหลายๆท่านที่ยังเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมอย่างใกล้ชิด เบื้องต้น สถานการณ์การชุมนุมยังเป็นไปอย่างเรียบร้อย ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแต่อย่างใด ถ้ามีความคืบหน้ายังไงนั้นทางช่องของเราจะรายงานความคืบหน้าให้ฟังให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าขบวนการชุมนุมนั้นมีการเคลื่อนขบวนอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรหรือเปล่า
เองก็ได้รับการยืนยันแบบนั้นเพื่อที่จะไม่ให้มีการปะทะใดๆเกิดขึ้น ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะฮะว่าการเจรจาที่อยู่บริเวณด้านหน้านี้ผลมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าผมจะรายงานเข้าไปให้ทราบนะครับ
ก็ขอให้เหตุการณ์การชุมนุมวันนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์และทีมข่าวทุกๆท่าน ดูแลตนเองดีๆด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ